ฮายโอ้ยดิฟเข้าร้านแล้ว
อุ้ยพ่อชนเสาไฟ
หนูดิฟเข้าร้านแล้ว
โอเคถึงแล้ว
ไปไปไป วันนี้เราก็จะมาเป็นพนักงานส่งพิซซ่าใช่ไหมพ่อ
ใช่แล้ว
หนึ่งเอ้ยไม่ใช่วันสุดท้ายอุ้ยพอมาปุ๊บออเดอร์มาปั๊บเลย ว่าไงครับ ต้องการพิซซ่าหน้าชีส โอ้ ไป เราไปทำพิซซ่าให้คุณลูกค้า เดี๋ยววางพิซซ่าก่อนนะ อุ๊ยกระเด็นเลย เปิดเตา เฮ้ยดีใจวันนี้วันสุดท้าย วางไปเลย อืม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  หนูรอพิซซ่า อุ้ยได้แล้วได้แล้วพิซซ่า โอเคเดี๋ยวหนูรอพ่อก่อนนะ
โอเคของพ่ออบแล้ว
ได้เดี๋ยวไปรอหน้าร้าน มาเร็วมาเร็วพ่อมาเร็ว นี่พนักงานดีเด่นของเดือนโอ้ย หนูจะเป็นพนักงานดีเด่นให้ได้พ่อพ่อคอยดู
โอเคไปเราไปส่งพิซซ่ากันดีกว่า
ไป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  ขับรถไปเลย เดี๋ยวดูก่อนนะบ้านคุณลุง
แป
ไปเรื่อยๆ
นแปน
อันนี้น่าจะบ้านคุณลุงนะ เฮ้ย เออทำไมบ้านดูเก่าจังเนี่ย อุ้ย คุณลุงอะไร อะไรวะน่ะ อืมสงสัยคุณตาน่าจะหิวอ่ะพ่อมาเร็ว เฮ้ไปไปไปพ่อพ่อพ่อไปกดกระดิ่งกัน
โอเค
กิ้งกิ้ง
พิซซ่ามาส่งแล้วครับ
อุ้ยมีจดหมายด้วยฮะ ขออนุญาตเข้าบ้านนะครับ เอ๊ะไหนเนาะอุ้ยไม่นะ ประตู มันล็อกแล้ว อย่าบอกนะว่า คุณลุงจะ
ขังเราไว้ในนี้
ไม่นะ อุ้ยตรงนี้มีทีวีเอ้ย มีเพื่อนมีเพื่อนเรามาด้วยว่าแต่
อืมแล้วเราจะออกยังไงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณคุณลุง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 หนูโดนคุณลุง อุ้ยขึ้นชั้นสองก่อนละกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย จื๊บมึงจะโดดจุ๊บ เฮ้ยเฮ้ยกูจะกระโดดตาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยรอพ่อด้วยรอพ่อด้วย
เกือบไม่รอดแล้ว อยู่นี่หรือนี่โอ้ my god ตรงนี้มีโทรศัพท์ด้วยทำอะไรได้
อุ้ยพ่อโดนขังอยู่ใน พ่อโดนขังอยู่ในคุก
อุ้ย คุกเหรอ เฮ้ยหนูเจอห้องครัว มีตู้เย็นเจอตู้เย็นเฮ้ยเจอชีสเจอชีส ชีสเหรอเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ไหนพ่ออยู่ไหน
พ่อออกมาแล้วพ่อออกมาแล้วพ่อปีนพ่อปีนหลังคาออกมา
พ่ออยู่ไหน เออเดี๋ยวดูไปหาพ่อก่อนละกันเฮ้ยตรงนี้มีห้องว้าย
อุ้ย พ่อเจอคุณลุง
หนูโดนคุณลุง ไม่นะ ไหนอะรูที่พ่อบอก
เออเฮ้ย
บนหลังคาเหรออ๋อนี่ไง
ตู้เย็นอุ้ย
เฮ้ยกระโดดไม่ถึงอะ
เฮ้ยพ่อเจอชีส
ปึ๊บ
พ่อเจอชีสก้อนเบ้อเร่อเลย
เอ้า แล้วเราเดินลงมาทำไมโอเค ในในตู้เย็น
โอเค
พ่อหนูเมื่อกี้เนี้ยหนูเจอห้องวีว้าย
อุ้ยคุณลุง
โอ้โดนคุณลุงอีกแล้วไว้พ่อรอหนูด้วย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไปกัน อืมเฮ้ยรอหนูด้วยรอหนูด้วย ปึ๊บ อันนี้อะไรอ่ะ
อุ้ยพ่อเจอห้องน้ำ
อุ้ย อุ้ย หนูล้ม
พ่อเจอห้องน้ำพ่อเจอห้องน้ำ
อ๋อนี่เหรอเอ้ยห้องน้ำ มีพั่วมีพั่ว
มี
หยิบได้ไหมอ่ะ
หยิบได้แล้วพ่อหยิบพวงมาแล้ว
เฮ้ยหนูก็หยิบมาแล้วไปกัน พวกทำอะไรได้อ่ะ โอ้ยหนูหนูเจอคุณตาหนูเจอคุณตา
ไม่รู้อ่ะ
ไม่นะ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 
เฮ้ยพ่อเจอคุณตา คุณตามาแล้ว
เฮ้ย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 พ่อ หนูแอบอยู่โคตรเนียนเลย
เฮ้ยคุณตามา
คุณลุงถึงกระตามไม่ทันเลย พ่อมาเร็วพ่อมาเร็ว
หนูอยู่ตรงไหน
ตรงนี้ข้างหลังพ่อเนี่ย
อุ้ยพ่อเจอคุณตาอยู่ในครัว คุณตากล้วยพ่อมาแล้วไม่
พ่อ พ่อพ่อเห็นตรงบันไดเอ้ยคุณลุง ตายอีกแล้ว เมื่อกี้เนี่ยเหมือนหนูเห็นห้องอะพ่อตามหนูมานะ ตามหนูมาตามหนูมา นี่ต้องมาทางนี้ต้องมาทางนี้
วิคุณตาอยู่ข้างหน้า
โอ้โห หนูตายแน่เลยโอ้ชืบเป็นไงจุกอย่างตึง ไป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 ทางนี้ทางนี้พ่อ
หนูอยู่ไหน อุ้ยคุณตาตามพ่อมา
ไป หนูโดนคุณตาไล่อ่ะไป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 พ่ออยู่ตรงไหนมาเจอกันในห้องครัวได้ไหม
พ่ออยู่ชั้นสองพ่ออยู่ชั้นสอง
มาเจอกันในห้องครัวโอ๊ยโอ๊ยโดนโดน ชั้นสองที่มีบันไดใช่ปะ
ใช่ใช่
โอ้ยหนูโดนคุณตาไล่ไม่ หยุดก่อนเอาพวกตีหัวได้ไหมเนี่ย โอ้ยไล่ไม่หยุดเลยนะเนี่ย
อุ้ยพ่อเจอห้องลับ
ห้องลับตรงไหนอะ
ใช่ใช่มาเร็วมาเร็ว
คุณลุงเอ้ยคุณลุงไม่เจอละไปว้ายหนูร่วง พลาดเลย ใหม่นะใหม่นะ พ่อวิ่งกระโดดใช่ไหม
ใช่
ฟุ๊บเอ้ยเอ้ยนี่ไงมันปีนให้แล้วไหนพ่อห้องลับ
นี่ไงแต่ว่าเราต้องใช้กุญแจเปิด
นี่เหรอ กุญแจเหรอ กุญแจ
เพราะว่าเราต้องไปหากุญแจแน่
นี่พ่อมาเร็ว เมื่อกี้เนี่ยเหมือนเหมือนเจอห้องลับอ่ะมันจะอยู่หลังบันไดพ่อลงมาเร็ว
ๆอุ้ยคุณตา
ว้ายหนูตาย ตรงนี้เริ่มตอนนี้ยังงงอยู่กับบ้าน คุณตา
เราต้องไปทางไหนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยพ่อตามมาเร็วตามมาเร็วตามมาตามมา
ไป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 
นี่นี่ตรงนี้มันมีห้องอยู่อ่ะเอ้ยนี่ไงกุญแจ มีกุญแจสีน้ำเงินด้วยว้าว หยิบกุญแจขึ้นมา กุญแจเหรออุ้ยอุ้ยคุณตาพ่อระวังระวังระวัง
โอเค เฮ้ยคุณตามมา
ตอนนี้ตอนนี้ว่าไงเพื่อนนายอย่าวิ่งไปทางนั้นนะ
เฮ้ยคุณตามมาแล้ว
ไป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 อุ้ยว่าไงพ่อ
ไปทางไหนไปทางไหน
เรา คุณตาเดินผ่านหน้าหนูไปเลย ตรงนี้ปะมีมีห้องปะ
เฮ้ยคุณตาอยู่ข้างหน้าพ่อ
เฮ้ย เฮ้ยที่หนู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 เจอหนูเจอห้องอุ้ยชั้นใต้ดิน ชั้นใต้ดินเหรอ มีโกด้วย เฮ้ยพ่อ ว้ายว้ายหนูเจอคุณตาคุณตามันไล่อุ้ยอันนี้ห้องอะไรอะ ไม่รู้แล้วไม่รู้แล้วขึ้นมาบนนี้ก็แล้วกันว้ายโดนคุณตาดึงขาแหวะตามหนูมาตามหนูมา ทางนี้ตามหนูมา อืมต้องมาทางนี้ ตามมา อุ้ย ตาเดินขึ้นไปแล้วพ่อตามมาเร็ว เร็ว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 เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันลงมาแล้วเฮ้ย พ่อเดินตามมาเร็ว อุ้ย คุณตากำลังลงไปพอดีปิด ปิดประตู ปิดประตูไม่ได้ หวังว่าเขาจะไม่อยู่ข้างล่างแล้วนะ เคมอยู่แล้ว อุ๊ย ตกใจตกใจเพื่อนเลย ฟุบนี่เปิดหน้าต่างอืมพ่อไปไปเร็วไปเร็ว
ไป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 
ไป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  ไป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 เฮ้ยทางนี้มีท่อ เออเฮ้ยตรงนี้มีมีห้องด้วยมีห้อง
เฮ้ยบนหัวเรามีสวิตช์อะไรไม่รู้
อืม เฮ้ยมีมีสวิตช์แต่เอ้ยดูก่อนตรงนี้มีอะไรปะวะ ประตูล็อก
นี่ไงขึ้นมาแล้วพ่อขึ้นมาแล้วพ่อเจอสวิตช์ด้วย
ใช่เหรอ เฮ้ยเอาว่ะขึ้นไปปุ๊บเฮ้ยหนูขึ้นได้แล้ว
มันมีเวลามันมีเวลากำหนด
เปิด เออนี่ไงนี่ไงประตูเปิด
อุ้ยนี่ไง ประตูเปิดประตูเปิดแล้ว
ไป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 
อุ้ยไม่ทันน่ะพ่อไม่ทัน
เฮ้ยหนูเข้ามาทันหนูเข้ามาทัน อืม อันนี้อะไรอ่ะ รหัสเหรอ อ่าไม่ใช่ เดี๋ยวรอพ่อก่อนละกัน
อืมเราต้องไปเฮ้ยเหมือนตรงนี้จะมีทางเข้าน้องพีท
เออเนี่ย มันเล้าๆนะ
อืมทำนี่ไงทางแก๊ส
เฮ้ยทางแคทปิดได้ด้วย
เราเราทางแก๊สไปต่อได้ไหม
เอ้ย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 หนูโยนไปฝั่งนู้นแล้ว มันโยนได้โยนเลยโยนเลยมันโยนได้ อืม ชึบ
โอเคพ่อเข้ามาแล้ว
ชึบไป อุ้ยตรงนี้มี
สวิตช์ตรงนี้มีสวิตช์ด้วย
มี คันโยเอ้ยเออประตูเปิดแล้วตรงนี้เป็นห้องเหรอ มีถ้วยกาแฟด้วย มีโดนัท เฮ้
แล้วตรงนี้มีปุ่มกด
หรือ มี
เหมือนจะเป็นรหัสนะ
ใช่กดไปเอ้ยนี่ไงหนึ่งหกสอง เค อ๋อน่าจะเป็นรหัสนี่ไงตรงนี้ใช่ไหมพอกดก่อนเลย
โอเคพ่อกดแล้ว
อืม
เฮ้ยใช่ด้วยใช่ด้วย
สองใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นรหัสจริงๆด้วย
ลงไปชั้นล่างลงไปชั้นล่างไปไปไป โอ้ยข้างล่างมีอะไรอ่ะ ลงไป
โอ้ เหมือนเราจะอยู่ห้องใต้ดินนะเนี่ย
อุ้ยนี่ไงไป
เหมือนเราลงมาห้องใต้ดินเลยอะ
เออ ใช่ใช่อันนี้เนี่ยเราน่าจะอยู่ใต้บ้านนะ อะไรอันนี้คือ
ทางนี้
อ๋อเฮ้ยพ่อตรงนู้นพ่อเห็นตรงนู้นไหมนั่นน่ะข้างบนนั่นน่ะเห็นไหม
เห็นเห็นเหมือนจะมีสวิตีช์อะไรสักอย่าง
ม ใช่ใช่ใช่อุ้ยตก เอาใหม่เอาใหม่ ชืบ ไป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  หรือว่าอ๋อพ่อนี่นี่นี่หนูรู้ละเราต้องขึ้นมาตรงนี้ ตรงนั้นมันไปไม่ได้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยค้างค้าง จึ๊บเออได้แล้ว มา เปิดตรงนี้ สับสวิตช์อ่ะ เอาพ่อไปก่อนเลยเอ้ยกระโดด อุ้ยตรงนี้มีลมพ่อมีลมแล้วตรงเนี้ย มาเร็วมาเร็ว
โอเคอู้หูตัวพ่อตาย
ไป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 โอ้ยอะไรตายเหมือนกัน อุ้ย
เพราะว่าเราน่าจะแบบต้องวิ่งไปเลยนะ
เอาไหม ไปดิไป
ไป
กระโดดปุ๊บเฮ้ยได้วะ กระโดดปุ๊บเฮ้ยได้ เอาสุดท้ายไม่รอด <laughs> เฮ้ยเอาไหม โอ้ เอาไหมเอาไหม ฉันจะไม่ยอม ฉันจะไม่ยอมไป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  ไปไปเฮ้ยเฮ้ยโอ้ล่วงอีกแล้ว มันผ่านไม่ได้อะ มันผ่านไม่ได้ เฮ้ย เอออันแรกยังรอดอันที่สองยังรอด อันที่สามเฮ้ยรอดแล้ว อันนี้ต้องกระโดดเออโอเค รอดแล้วรอดแล้ว
เฮ้ยขึ้นบันไดมาขึ้นบันไดมา
อันนี้อันนี้มีเหมือนห้องแลบอุ้ย
อุ้ยประตูเปิดอุ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
ตัวอะไรอ่ะ
ป๊อปอายโอ้ my god นั่นมันป๊อปอายว้าว ว่าไงเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 ขึ้นบันไดขึ้นบันไดก่อนขึ้นบันไดก่อน
เสียงอะไร อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรก็ไม่รู้ เราต้องเข้าไปฝั่งนู้นเหรอ โอ้ยเสียงเสียง
มันมาแล้วดูดีพ่อนึกว่าคิงคอง
โอเคขึ้นมาตรงนี้ก่อนเอ้ยเอ้ยขึ้นได้ขึ้นได้ตรงนี้ เราต้องเพราะมันมีหลอดเลือดเราต้อง ฆ่ามันเอ้ยนี่พ่อ ฆ่าเราฝั่งนี้เร็ว พ่อปีนขึ้นบนราวแล้วก็ขึ้นบนท่อฝั่งนี้จะมีล็อกเก็ต แกไม่รอดแน่ โอ้ยหนูแตก
อุ้ยพ่อได้ปืนมา
อุ้ยยิงมัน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  ยิงมันมาดิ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 อุ้ยระเบิดเลย ระเบิดอุ้ยดูแขนมันโคตรใหญ่เลย อุ้ยทางเปิดแล้วเดี๋ยวหนูไปรอพ่อนะ ดูพ่อสิ มันใกล้อุ้ยตรงนี้ มาเร็วพ่อทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้มันมี มันมีพัดลมเฮ้ยตรงนี้มีปลั๊ก ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีปลั๊ก
โอเคไปเสียบปลั๊กเลย เราจะไปเสียบปลั๊กแล้วปลั๊กอยู่ตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยมันดึงมันดึง เราเราเราเดินไปเราเดินไปแล้วมันดึง น่าจะเดินตามท่อไปอ่ะ
อุ้ยนั่นไงพ่อเห็น
เฮ้ยมันโอ้ยหนูเห็นปลั๊กแล้ว
พ่อเห็น
ใช่
โอเคอ้ว
อ้าว <laughs> พ่อโดนอะไรอ่ะ
พ่อตก
อุ้ยอุ้ยกระโดดกระโดดใช้ใช้วิธีกระโดดกระโดดแล้วค่อยๆเดินกระโดดแล้วค่อยๆเดินไป มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันดึงมันดึงมันดึงเฮ้ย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 ได้แล้ว
โอเคพ่อถึงแล้ว
เสียบ เสียบเลย เฮ้ย อันนี้ถือว่ายาก ไปไปไป อืมเอ้ยนี่ไงพัดลมเปิดแล้ว เรากระโดดขึ้นไปเลยเอ้ยว้าตกตาย <laughs> เอ้ยตรงนั้นมันมีทางขึ้นอ่ะกระโดดไป ว้า โดนหนามแทงตูดตายเลย เฮ้ยเออถึงแล้วพ่อ พ่อมาเร็วพ่อมาเร็ว หันหน้าขึ้นมาเออเออ เยี่ยมเยี่ยมมันแล้ว มันเป็นแดงต่อเออข้างบนข้างบนตรงนี้ตรงตรงนี้น่าจะตรงนี้หรือเปล่า
โอเค
ไปเฮ้ยตรงนี้เดินได้นั่นไงตรงนั้นมีบันไดด้วย ไปไป กระโดดปุ๊บ อืม ขึ้นมาด้านบนเฮ้ย เฮ้ยอันนี้ห้องอะไรอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นห้องดาดฟ้า
เหมือนจะเป็นห้องซักผ้าคุณตาไหม
ตรงนั้นจะเป็นห้องรีดซัก